สวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศ ก่อนอื่นต้องเกริ่นกันพี่น้องนะ มาเลเซียนะครับนะ ซื้องัวต่อนัดนี่ก็ประมาณ 80 ตัวนะครับ ได้วัวแค่ 30 ตัวเท่านั้นพี่น้องนะ ยังไม่พอต่อความต้องการของมาเลเซียพี่น้องนะ เป็นวัวผู้ วัวไทย ไม่เกิน 13,000 นะครับ 11,000 ถึง 13,000 นะครับนะ แล้วมาเลเซียนี้ไทยส่งออกให้มาเลเซียอันดับ 1 นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ 39% นะ ส่งออกให้มาเลเซียนี่เยอะกว่าเวียดนามพี่น้อง เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ผมมั่นใจเหลือเกินพี่น้อง ผมมั่นใจแฮงว่า ถ้าเกิดวัวพม่าเข้ามาไทยได้นี่ครับนะ หรือไทยเปิดให้นำวัวพม่าเข้ามาได้เนี่ยนะครับ ไทยเปิดให้นำวัวพม่าเข้ามาได้เนี่ย ผมมั่นใจเหลือเกินพี่น้อง มาเลเซียเนี่ยซื้อวัวพม่าแน่นอน <coughs> ขออภัยครับ มาเลเซียซื้อวัวพม่าแน่นอนนะครับ ผมมั่นใจมากนะ เหตุผลนะครับ นี่เป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับ ที่ผมเข้าไปศึกษาในข่าวใน Google นะครับ แม้กระทั่งใน YouTube ในโซเชียลหมู่นี้นะครับ เหตุผลที่ผมมั่นใจเหลือเกินนะครับว่ามาเลเซียเนี่ยต้องซื้อวัวพม่าแน่นอน ข้อ 1 นะครับเด้อ ราคาถูกกว่านะ ผมเข้าไปเบิ่งข้อมูลเดือนมิถุนายนนะครับ ข่าวลงไว้นะ ใน Google ต้นทุนอยู่กิโลละ 40 บาทนะครับนะ <coughs> โอ้ย ขออภัยครับ <coughs> ใส่เสียงหลายนะครับ ขออภัยจริงๆ นะครับ ต้นทุนวัวพม่าเนี่ยอยู่ที่ 40 บาทเองนะครับนะ ขายเป็นกิโลนะครับนะ 40 บาท ของไทยนี่อยู่ที่ประมาณ 70 นะครับนะ 60 ถึง 70 ก็ได้ เผื่อๆ ไว้เนี่ยพี่น้อง เนี่ย สายพันธุ์ บางสายพันธุ์ก็ได้ 70 น้อยๆ นะครับ บางสายพันธุ์ก็ 60 กว่านะครับนะ แต่ก็ยังสูงกว่าวัวพม่านะครับนะ สูงกว่าวัวพม่ามากนะครับนะ เนี่ย เหตุผลที่ผมมั่นใจเหลือเกินว่ามาเลเซียต้องไปเอาวัวพม่านะครับ ถ้าจำบ่ผิดนะครับนะ ผมไปศึกษานะครับ มีทั้งนะครับนายห้างซื้อนะครับ ซื้อ แล้วก็มาพักไว้ แล้วก็ส่งออกให้มาเลเซีย มีแบบนายทุน นายทุน ทุนน้อยทุนหลายนะครับ คนไทยนะครับ ซื้อวัวพม่านะครับ มาขุนมาเลี้ยงไว้ให้นายห้างอีกทีหนึ่งก็มีนะครับ มาขุนมาเลี้ยงมาพักไว้ ซื้อวัวพม่านี่แหละครับนะ ด้วยต้นทุนที่ต่ำนะครับ ราคาถูกนะครับ ขายได้กำไรดีนะครับ มาดูข้อ 2 ได้ตามความต้องการพี่น้อง ออเดอร์ลง 100 จังซี่ก็ได้ 100 จังซี่นะครับนะ เพราะว่ามีงัวให้ตลาดนะ อย่างมาตลาดล่างหรือตลาดนัดภาคอีสานนี่ ไม่ได้วัวตามที่ต้องการเลยพี่น้องนะ งัวผู้งัวไทยนี่ 10,000 ถึง 13,000 นี่น้อยนะครับนะ ได้ไม่ถึงครึ่งนะพี่น้องนะ ผมมั่นใจว่ามาเลเซียต้องไปซื้องัวพม่าแน่นอนนะครับ ถ้าเปิดให้นำเข้ามานะครับเด้อ เพราะว่าผมสังเกตงัวไทย ถ้างัวไทยเป็นงัวผู้ 10,000 ถึง 13,000 เนี่ย แถวภาคอีสานนี่ก็บ่พอต่อความต้องการดอกพี่น้องนะ ไม่พอต่อความต้องการหรอก งัวไทยนี่น้อย ส่วนมากงัวทางภาคอีสานเนี่ย ยิ่งขึ้นไปทางสูงๆ นะครับ ยิ่งเป็นขึ้นไปทางร้อยเอ็ด สารคามนะครับ กาฬสินธุ์ สิเป็นงัวพัฒนาสายพันธุ์แหละพี่น้อง เป็นงัวบราห์มันนะครับ งัวบราห์มันแล้วนะครับ เป็นงัวลูกกระทบ เป็นงัวสูงขนาด 140 ถึง 160 ไปแล้วนะครับนะ เนี่ย หรือ 145 ถึง 160 ไปแล้วนะครับนะ ส่วนงัวไทยนะครับ งัวผู้ไทยถ้ามีก็จะมีแถวสุรินทร์นะครับนะ แถวสุรินทร์นี่ก็จะมีบาง ศรีสะเกษบางส่วนนะครับนะ ที่เลี้ยง ฉะนั้นก็คือบ่พอต่อความต้องการนะครับของมาเลเซียนะครับ ถ้าเปิดมาเลเซียก็คงไปเอางัวพม่าแน่นอนนะครับ ที่อยู่แถวตากนะครับ แถวแม่สอดหมู่นี้นะครับนะ แถวตาก แถวแม่สอด มีผลกระทบนะครับนะ มีผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่ ใช้คำว่าคนส่วนใหญ่ เนี่ย คนส่วนใหญ่ก็ ถ้าเกิดไม่เปิดนำเข้ามานี่ก็ยังได้ขายอยู่พี่น้องนะ นัดละ 30 ถ้ามีก็ซื้อนัดละ 80 พุ้นละครับนะ ซื้อ 80 ตัวพุ้นนะ เกษตรกรเลี้ยงวัวนะครับ งัวไทย 10,000 ถึง 13,000 ก็สิได้ขายงัวผู้ร้อยนี่ให้แก่มาเลเซียอยู่นะครับ ถ้าไม่เปิดนำเข้า คนส่วนใหญ่ก็สิมีรายได้นะครับนะ เพราะว่ามีการซื้อขายนะครับ มาเลเซียเขามาซื้อ ออเดอร์สูงนะครับ แต่วัวบ่มีนะครับ วัวมีน้อยพี่น้อง งัวไทยเนี่ย นี่งัวของมาเลเซียต้องการมีน้อยนะครับ คนที่ได้ประโยชน์ก็เป็นคนส่วนใหญ่ คนส่วนมากพี่น้อง ทางรัฐเพิ่นก็เลยระงับนะครับ บ่ให้นำเข้างัวพม่าเข้ามานะครับ เพราะที่น่าจะได้หลายเดือนแล้วครับ ล่าสุดนี่ ประมาณแต่เดือนมิถุนา มีนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา 4-5 เดือนแล้วล่ะครับ ระงับงัวนำเข้าจากพม่านะครับ คนที่ได้ประโยชน์ก็เป็นคนส่วนใหญ่นะพี่น้อง ส่วนคนที่เสียผลประโยชน์ก็เป็น เขามองว่าเป็นคนส่วนน้อยนะครับ เขาก็เลยบ่ให้นำเข้างัวพม่าเข้ามานะครับ คนที่ได้ประโยชน์ก็เป็นคนส่วนน้อยนะครับ คนส่วนน้อยนี่ผมก็หลายคนน่าจะรู้นะครับ คนที่ได้ประโยชน์นะครับนะ ที่นำงัวพม่าเข้ามาเนี่ย ผมอาจจะบ่พูดถึงนะครับนะ ลองเข้าไปเบิ่งใน Google เนี่ยมีเยอะนะครับนะ คนที่ได้ประโยชน์ คนที่เสียประโยชน์นะครับ สำหรับการนำงัวพม่าเข้ามาเนี่ยเยอะนะ ลองเข้าไปเบิ่งในข่าวใน Google มีนะครับ มีนะ ผมอาจจะบ่พูดถึง ผมจะพูดถึงแค่ ถ้าเกิดระงับเนี่ย บ่ให้งัวพม่าเข้ามานี่ คนส่วนใหญ่ก็ได้ประโยชน์นะครับ ผมก็จะพูดแค่นี้ คนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์นะ เพราะว่าคันเอาเข้ามาก็มาแข่งกับงัวไทยนะครับ เว้าง่ายๆ ถ้าไปภาษาบ้านๆ เฮา ยิ่งงัวไทยแฮ่งหลายอยู่แล้ว แฮ่งนำงัวพม่าเข้ามานี่ ราคาก็สิฉุดสิต่ำลงไปหนักกว่าเก่าอีกนะครับ นะ ก็ระงับนะ ดีแล้วพี่น้อง ถึงว่าบ่มีงัวแต่ก็พอได้หาอยู่ พอได้ผสมได้อยู่นะครับ นี่สำหรับงัวสเปคของมาเลเซียนะครับนะ พี่น้องถ่ายคลิปแล้วเพื่อทันนะครับ เอา วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์นะครับ ตลาดอุทุมพรพิสัยนะครับ ส้มป่อยน้อย ตลาดแยกการช่างนะครับ เอางัวลอยนี่เข้ามาได้เลยพี่น้อง ต้องการ 80 ตัว สวัสดีครับ